พี่นิ่มตอนนี้ราคาเป็นยังไงเฮ็ดยากๆนี่เอา
รา ราคาก็อยู่หว่างประมาณร้อยกว่าน่ะจ้ะ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้
ได้ร้อยกว่าอยู่แม่นบ่
จ้ะ
เอ้าก็ไข่ตัวสั่นพี่
จ้ะ ก็ถือว่ายะ นั่นอยู่จ้ะ
ว้ายคันแม่นว่าช่วงคนเฮ็ดยากๆนี่เขาก็เป็นตาอดสายเฮ็ดอยู่ผมว่าเนาะ
จ้ะ บางสวนก็บ่ได้ผลเด้อจ้ะ บางสวนก็แบบว่าได้ไถทิ้งเลย เพราะ เพราะมันบ่ใหญ่เลย
เอา มันสิเน่าเลยมันสิลั่งเลยติ
จ้ะ ล้าง ล้างแล้วก็ได้ไถบางสวน
มันสิลั่งตั้งแต่งุ่มที่แรกเลยบ่ครับคือจังได
จ้ะ จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
สำบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับน่ะมีอินเตอร์ฟาร์มครับพาแดดพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงผักอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับโดนเติบแล้วบ่ได้ลงมายามพี่ยามน้องนะครับเอ่อสำหรับมื้อนี้นะครับมีพาพี่น้องมาที่บ้านดงบักกูดนะครับตำบลหนองไห้อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีมาเบิ่งบรรยากาศนะครับการให้น้ำผักสลัดยามข้าวแลงผักกาดหอมนะครับสำหรับบุคคลต้นเรื่องสำหรับมื้อนี้นะครับได้รับความอนุเคราะห์จากคุณพี่นิ่มนะครับผมโอ้ยแดดปานใดก็หมุนมาหากันพี่น้องเอ้ยนะครับพี่นิ่มครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
เอาฝนสิบ่ตกบ่พี่เขาก็ได้หดอีก
มันก็แดดจ้ะ
อู้ตัวแดดแห้ง
มันแดด จ้ะ แดดแรงก็ต้องรด
โอ้บ่หดบ่ได้เด้อนี่
จ้ะ
ตั้งแต่คนก็สิสู้พี่น้องเอ้ยอันนี้แปลงนี่อายุหลายปานใดแล้วพี่เนี่ย
สามสิบสี่วันน่ะจ้ะ
เอ้าจักมือครับเขาจังสิออก
อีกประมาณห้า ห้าหกมื้อจ้ะ สิ้นเดือนวันที่ห้า
ประมาณคันคันสิไล่อายุก็สิประมาณเดือนหนึ่งกับสิบมื้อประมาณนี้บ่
เดือนจ้ะ เดือนหนึ่งกับสิบมื้อ สิบมื้อคือเรางุมอีกสิบมื้อหนึ่งเรางุม
โอ้เฮางุ้มมาอีกสิบมื้อ
จ้ะ
นะครับเดี๋ยวระหว่างนี้นะมีจะขึ้นภาพประกอบมานะครับพี่น้องครับสำหรับการเตรียมแปลงเตรียมแปลงกันสิประมาณเมตรกว่าบ่แปลงนี่แม่พี่
แปลงติ
เมตรอยู่ได้นี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ความกว้างกับประมาณนี้
จ้ะ
ยาวก็ตามพื้นที่นะครับเออไปพี่น้องเบิ่งขี้ไก่แม่นขี้ไก่เหมือดบ่พี่นี่แม่ดำๆแม่พี่นิ่มนี่แม่
จ้ะ อัน อันนี้เรา เรารองพื้นจ้ะ ตัวดำดำนี่สิเป็นอั่นพวกน้ำ น้ำที่เรารด ที่เรารด แล้วก็มียาแหน่ ปุ๋ยแหน่
มันก็รวมๆกันอยู่นี่
จ้ะ
ปรับสภาพดินนะครับ
จ้ะ
ช่วงนี้เขาสู้ช่วงหน้าฝน
จ้ะ
นะครับแต่ว่าเขาก็ยังให้น้ำอยู่
จ้ะ ให้น้ำปกติ
บัดนี้ทางบ้านเฮาบัดนี้เฮ็ดหลายคือเก่าบ่พี่มันมันช่วงนี้มันเป็นแต่เฮ็ดยากแท้
จ้า ช่วงนี้เฮ็ดยาก แต่ว่าผู้ ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดจ้ะ ผู้อวยไปเฮ็ดหอมก็เฮ็ดจ้ะเดี๋ยวนี้ แต่ช่วงเมื่อกี้น่ะ ช่วงเมื่อกี้น่ะ คนอวยมาเฮ็ดสลัดหลาย
อืมคันคันเขานาฝนนี่สิอวยไปทางหอม
จ้า ทั้งหอมนำจ้ะ หอมก็เป็นราคา
วันนี้ฝนตกเลียงๆนี่มีผลบ่พี่
ก็มีจ้ะ มีผลอยู่จ้ะ ก็เฮ็ดให้มัน
มันเน่าเนี่ยบ่
จ้า มัน มันจะเน่า มันจะ อั่น มันจั่งใดล่ะ มันชุ่ม มันชุ่มหลายแล้วมันก็เฮ็ดให้เน่า
บ้านเฮาก็สิว่าดินเพิ่นหึมเนาะ
เน่าได้โคนเน่าได้จ้ะ จ้า จ้ะ
โอ้ฝนสิตกฟ้าสิลงว่าแต่มันแดดร้อนๆเฮาก็ต้องให้น้ำคือเก่า
จ้า
ซ้ำนี่ก็ซ้ำเหี่ยวเด้นี่เนาะพี่เนาะ
จ้าจ้า
แต่ว่าถึกน้ำนี่เพิ่นก็สิฟื้นมันเนาะ
จ้า ก็ฟื้น
โอ้อีกบ่โดนก็ได้ออกแล้ว
จ้า
พี่นิ่มตอนนี้ราคาเป็นจังไดเฮ็ดยากๆนี่เอา
รา ราคาก็อยู่หว่างประมาณร้อยกว่าน่ะจ้ะ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้
ได้ร้อยกว่าอยู่แม่นบ่
จ้า
เอ้าก็ไข่ตัวซั่นพี่
จ้า ก็ถือว่ายะ นั่นอยู่จ้ะ
ว้ายคันแม่นว่าช่วงคนเฮ็ดยากๆนี่เขาก็เป็นตาอดสายเฮ็ดอยู่ผมว่าเนาะ
จ้า บางสวนก็บ่ได้ผลเด้อจ้ะ บางสวนก็แบบว่าได้ไถทิ้งเลย เพราะ เพราะมันบ่ใหญ่เลย
เอา มันสิเน่าเลยมันสิลั่งเลยติ
จ้า ล้าง ล้างแล้วก็ได้ไถบางสวน
มันสิลั่งตั้งแต่งุ่มที่แรกเลยบ่ครับคือจังได
จ้า จ้า
เนาะ
จ้า
โอ้ปัญหามีตลอดนะครับเดี๋ยวพี่นิ่มเปิดน้ำไปน้ำก็ได้เด้อพี่มันสิบ่ได้โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับต้องมาต้องมาเบิ่งน้ำเบิ่งหยังให้เพิ่นเด้โอ้ยครับเบิ่งวิธีการเพิ่นก็สิมีห่มมันนึงกันน้ำสาดเจ้าของนะครับก็สิเปิดน้ำไปเรื่อยๆนะครับชาวบ้านแถวนี้ก็เอิ้นว่าผิวน้ำนะครับพี่น้องครับเป็นการผิวน้ำเปิดใส่พ่อให้เพิ่นหันใจได้วุ้ยเบิ่งแดดเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเบิ่งย้อนแสงมีคนมาเจ้าไปพี่
จ้า จ้า ก็ให้ ให้ขาประจำจ้ะ มีขาประจำ
โอ้มีขาประจำ
จ้ะ ก็เลยรอเพิ่น
ซุ่มหนึ่งเขาเจ้าเฮ็ดใส่ให้หน้าก็สิได้ง่ายตัวเนาะแม่นบ่
จ้า ถ้าไร่นาน่ะคือย้ายขึ้นน่ะจ้ะ ถ้าฝน หน้าฝนนี่ บ่ได้
แต่ว่าแปลงของเฮานี่แปลงใหญ่ๆนี่ทั้งหมดจักไรคือพี่เฮาเฮ็ดแต่ผักอยู่นี่แหม
แปลงใหญ่ใหญ่นี่บ่จ้ะ สิบ สิบกว่าไร่จ้ะ
สิบกว่าพุ่นเด้นี่เนาะ
ประมาณจ้ะจ้ะ
ปาดแต่ว่าคันเฮ็ดแนวนี้มันเพิ่นได้เงินเร็ว
จ้า
เดือนกว่าพี่น้องครับบ่เกินบ่เกินเดือนครึ่งเนาะพี่เนาะ
เดือน จ้า บ่เกินเดือนครึ่ง
ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่โอเคนะครับแต่ก็ต้องเสี่ยงแหน่ยามยามมันหลาย
จ้า แม่น ยามหลายก็หลาย
หาลัง หาลังเทื่อก็ว่ามีฮอดอันซุมหนึ่งมาจากเมืองจีนบ่พี่
จ้า
เนาะ
มีจ้ะ มี เดี๋ยวนี้มีผักเมืองจีนเข้ามาไทยเรา แล้วผักเรามันก็เลยบ่ติง ติง ติง ติงได้ยาก ยากที่สิติง
นอกจากที่พวกเฮาสู้กันระหว่างจังหวัด
จ้าจ้า
เรายังมีความเร็วรถไฟความเร็วสูงไปแก้มาจากต่างประเทศอีก
จ้า แม่นจ้ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งบุญครับระบบน้ำสปริงเกอร์ ว่างไว้ตลอดเอาผักออกเขาก็ถอดเป็นว่าพี่
จ้า กะถอดหลักไถเตรียมดินอีกรอบนึง
เบิ่งพี่น้องครับอยากให้พี่น้องว่าเบิ่งกันนี่เพิ่นบ่ได้บ่ได้ติดกาวเลยเด้อครับมองหัวกับปล่อยมันหัวจังซี่เลย จังไดมันก็ต้องลงในนี่ละน้ำ อ้ายปรุงจนดินดำเด้อพี่น้องเด้อบ่งามจักสิว่าจังได สี่สิบ ประมาณสี่สิบมื้อเนาะ
จ้าสี่สิบมื้อ
เอาตีว่าบ่เกินสี่สิบห้าซะไป
จ้าบ่เกินสี่สิบห้ามื้อคือต้องออก
ปาดมื้อนี้พี่พี่ให้น้ำมาจากปูนแปลงไกลๆพุ่นแม่นบ่
จ้า แปลง
พุ่นเด้อครับพี่น้องครับทางพุ่น
จ้ะ สุดพุ่นละ
แล้วก็เรื่อยมาเรื่อยมามีแปลง อันอันนี้อันนี้ท่านได้ลงไปครับนี่แปลงนี่
อ๋อลงแล้วจ้ะลงลงรอบสอง ฮะฮะ
เอาแปลงพุ่นอีก
จ้ะฮะลงผุนแปลงแปะรอบหนึ่งอันนี้ สองผุนสามจ้ะอันนี้สี่ตัวนั้นห้า
อันนี้ก็เป็นผักสลัดคือกันหมด
จ้ะผักสลัดคือกันหมด
เฮาก็สิเฮ็ดหมุนเวียนติพี่
จ้าหมุนเวียนอยู่นี่
บัดนี้สมมุติว่าเอาสมมุติว่าแปลงที่เฮายืนอยู่นี่ งวดนี้ปลูกสลัดขายไปแล้วงวดหน้าปลูกสลัด
จ้ะ
ได้บ่
ได้จ้ะได้
หรือเฮาสิปลูกอย่างอื่นซั่นนี่
กาลงสลัดจนกว่าสลัดสิสิบ่ขึ้นน่ะจ้ะแบบว่าต้นมันมันจะเฮ็ดยากแล้ว เวลาเราปลูกแล้วมันมันบ่ได้ผลจั่งซี้เราเราได้ไถจั่งซี้เราก็ เอาเอาพืชอื่นมารองรับน่ะจ้ะ เพื่อกัน
ให้เพิ่นเปลี่ยนเปลี่ยนระบบการกินอาหารเนาะ
จ้ะแม่นจ้ะ
บ่แม่นหยังเด้พี่ผมอยากให้พี่น้องเห็นน้ำน้ำมันเบิ่งแล้วมันก็เย็น <laughs> ไม่ใช่ครับที่จริงแล้วมันย้อนเสียงนะครับได้ไปทางนี้แต่ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับการให้น้ำ
จ้ะ
เอาปกติแล้วเฮาให้เช้าแลงเลย
จ้าเช้าแลงจ้ะให้น้ำ
บัดนี้เที่ยวละจักนาทีคันปกติแล้ว
ถ้าปกติก็ประมาณ ประมาณนาทีน่ะจ้ะนาทีกว่าๆจ้ะ
อืมปุ๋ยไปฮอดไสแล้วราคามื้อนี้
ปุ๋ยพันพันหกห้าสิบบาทนะจ้ะ
ยาล่า
จ้ะยะลา
ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดบ่
จ้ะยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด
พันห้า
พันหกจ้ะ
พันหก
จ้ะ
โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยเอา จักสิว่าจังไดล่ะต้นก็กำลังขึ้นงามๆซ้ำนี่นี่จักหน่อยเพิ่นสิบ่จอดกันอยู่บ่พี่นี่แหม
จ้าจักหน่อยก็จอดจ้ะเพราะว่าเพิ่งใส่ปุ๋ยมื้อเช้านี่จ้ะก็อีกประมาณสาม้วันก็ต่างตาอยู่ดอก
เนาะ โอ แต่ว่าเฮาแนวนี้ดีอย่างหนึ่งเฮาบ่ได้ห้องแกบเนาะ
จ้า
บ่คือผักหอมนะครับ
จ้า
ผักหอมจักหน่อยก็ว่าฝนตกมาสะแกบนี้ได้หอบมาใส่ไม้เด้อพี่น้องเด้อ คักเนี่ยได้ละบืนคักอยู่พี่น้องบ้านเฮาก็ได้ ร้อยกว่าบาทติพี่
จ้า ยังยังยังอยู่ตัวนี้ ยังยังอยู่ร้อยกว่า
แปลงนี้แปลงนี้นี่หลายปานใดเนาะนี่พี่ตีไว้เอ้า
แปลงนี่
คิดว่า ได้จักตันนี่เอาตีเป็นว่าจังซี่รวด คิดว่านี่ มันต้องมีการกาละผู้ปลูก
สี่ร้อยแป๊บ สี่ร้อยแป๊บ มันต้อง <laughs> มันสิได้บ่
สี่สี่ร้อยแป๊บแม่นบ่ครับนี่
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้พี่น้องเข้าใจนะครับแป๊บหนึ่งก็คือจังซี่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับลักนี่ ไปฮอดลักนั่นแม่นบ่พี่
จ้ะ
อันนี้เขาเอิ้นแป๊บหนึ่ง
จ้ะแป๊บหนึ่ง
ประมาณห้าเมตร
จ้ะ
ก็คูณสี่ร้อยเข้าไป
จ้ะ
ตอนนี้เขาซื้อแบบว่าเขามาเหมาเอาเลยบ่ครับคือจังได
จ้าเหมาเอาเลยจ้ะ
ก็คือว่าเขาให้ราคาเขาเลย
จ้ะให้ราคาเลย
มันสิขึ้นสิลงเขาก็ไปสู่กันเอาอีก
จ้ะจ้ะ
โอ้ย พี่นี่แปลงนี่บ่หน่อยเด้ผมว่า <laughs> เบิ่งเบิ่งพี่น้องครับงามแต่ดี แต่ว่าดินนี่สิเป็น มีดินทรายนำเด้พี่
จ้ามีดินทรายผสมจ้ะ
เพิ่นผักแนวนี้เพิ่นมักดินแบบใดเนาะ
เพิ่นมักทรายเหนียวน่ะจ้ะ ทรายเหนียวนิดนึงแต่ว่าบ่บ่เหนียวแรงเดะเหนียวแรงก็ ไปอีกแบบ
โอ้ มันต้องปนๆกันไปเนาะ
จ้ะ
เบิ่งพี่น้องครับพุ่นการให้น้ำ เสาเลี้ยงนะครับวิถีพี่น้องเกษตรกรเฮาก็ นี่แหละอยู่กับจังซี่นะครับ แต่ว่ามันก็สิมีความสุขคักกับช่วงพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงเพิ่นสิขายพุ่นแล้วช่วงสิได้นับเงินพุ่นแล้วช่วงมันม่วน <laughs> โอ้ยเข้าตาแย่งเป็นตะเบิ่งไหล หญ้าช่วงนี้มันจังใดก็บ่บ่ได้ยากแล้วแม่นบ่ครับนี่
จ้าจ้าเพราะว่าวิดวิดแล้วเราเอาได้เอาหญ้าแล้วแล้วเอาแล้วหว่างสี่ห้ามื้อนั่นล่ะก็เลยได้ใส่ปุ๋ยมื้อเช้า
เฮ็ด เฮ็ดจังใดก็บ่ตายแล้วบัดนี้
จ้าแม่นพ่นแล้ว
โอ้เบิ่งพี่น้องครับ
พ่น คือรอรอรอขายอย่างเดียว ช่วงนี้ ให้ปุ๋ยแล้วยาก็ได้แล้วจ้ะ
อ่าแม่นว่า คันแม่นพ่อค้าเพิ่นมาซื้อนี่แม่นว่าเพิ่นบ่ทันมาเอา เฮาก็ต้องดูแลเพิ่นคือเก่า
จ้าดูแลหดหดไว้จ้ะหดไว้อีกถ้ามีบ้งลงเราก็เอายาบ้งมาใส่จ้ะยาหนอนยาบ้งมาใส่
ก็ต้องดูแลไว้ให้เพิ่น
จ้าจ้ะไว้
ก็เป็นขาประจำเคยค้าเคยขายนำกัน
จ้า จ้ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าจังซั่นจังซี่ดอกคันแม่นว่าบ่ว่าเจ้าของมาไกลสิเล่นน้ำซะดอกเบิ่งไป โอ้ <laughs> นี่เป็นตะเกียนรักแท้เด้นั่นน่ะ
เทิงหดเทิงหดเทิงเล่นไปนำแหล้วถ้ามันร้อนแรง
เบิ่ง โอ้
<chuckles>
ยม่วนกุบ
เออ ร้อนแหน่ก็
เขาท่าเขาท่ามันก็ฮ้อนเนาะพี่เนาะแดด
จ้าร้อน
เดี๋ยวนี้นะครับพี่น้องครับรู้สึกว่าอากาศนี่เริ่มสิเปลี่ยน
เปลี่ยนจ้ะ
เปลี่ยน ของเฮาตอนนี้มีมีแต่สลัดนี่บ่พี่
จ้ามีแต่สลัดจ้ะ
หอมเฮาบ่ได้ลงเลย
จ้าบ่ได้ลง
โอ
มีแต่ส้ลัด
แต่ว่านะครับ อ่าแต่ที่เที่ยวไปเที่ยวมานะครับมายามเอื้อยเรากับอ้ายเราก็ รู้สึกว่าการวางแผน โอ้ผ่านมากพอสมควรแน่นอนพี่น้อง
จ้า
จักว่าล้มลุกคลุกคลานจักว่าแนวใด
จ้า
ปลูกแล้วได้ไถทิ่มก็มี
มีปลาปลางามปลาบ่เออปลางามปลาบ่งาม
ปลูกแล้วบ่ได้ผลก็มี
ปลาเป็นราคาปลาบ่เป็นราคาน่ะจ้ะ
แต่ว่างวดนี้สิคือสิยิ้มได้อยู่ดอกผมว่าเนาะ
จ้าจ้ะเพราะว่าเพียรเอาอย่างจังอ้ายเลาเพียรเอาอย่างจังเลาว่า <chuckles>
<laughs> มามื้อนี้เราบ่อยู่เลยครับโอ้ย
จ้า บ่อยู่
เสียดายที่ได้พาพี่น้องมายามอีกนะครับโดนๆได้มาเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยช่วงนี้หน้าฝนนะครับก็เข้าใจว่าพี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นปลูกผักนี่ก็ สิยากแน่จักหน่อย นะครับกับภาวะ อ่าอากาศที่มันบ่สามารถที่ควบคุมได้นะครับ ฮ้อนวันหัวสิแตกพายุทางมา ก็เรียบร้อยนะครับ พาพี่น้องมายามพื้นที่สวนผักนะครับสมมาพระควรขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมเป็นกำลังแรงแห่งใจกับช่อง อินเตอร์ฟาร์มทีวี นะครับผมคลิปหน้าสิไปใส่มาใส่กดติดตามกันไว้นะครับรับรองว่าบ่ผิดหวังกันแท้เป็นแน่นอนมื้อนี้ต้องขอบคุณพี่นิ่มที่ให้ข้อมูลคลิปหน้าพบกันไหมพี่นิ่มครับลาพี่น้องแล้วพี่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า